สวัสดีครับ แฟนๆ เอฟ ซี พุทธคุณพระเครื่องทั่วไทย กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ อี พี ส่องพระและแบ่งปันพระนะครับอยู่ในคลิปเดียวกัน วันนี้ผมได้นำหลวงพ่อเงิน ที่สร้าง ในยุควาระ ใกล้เคียงกัน นะครับ ก็มีอยู่ปีเดียวกันสองแปดมีอยู่สามองค์แล้วก็ปีสามสี่มีอยู่หนึ่งองค์นะครับที่ใช้โลหะ สังฆภัณฑ์ต่างๆระฆังเก่าพุทธรูปเก่า ยุคเดียวกันแล้วก็เอามาสร้าง นะครับผมผมจะมาให้ดูเนื้อกันนะครับ เอฟ ซี ฮะ ก็มีรุ่นปืนแตกนะครับ เอฟ ซี ฮะเพราะรุ่นปืนแตกนี้สร้างที่วัดคงคารามนะครับ วัดบางคลานใต้สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับแล้วก็มี รุ่น ฟ้าคำรณ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ คือฟ้าคำรณกับรุ่นปืนแตกเนี่ยคือใช้วัสดุตัวเดียวกันเลยครับผม ของที่หลงเหลือจากรุ่นปืนแตกนะฮะ แล้วก็นำมาหล่อเป็นรุ่นฟ้าคำรณอีกทีนะครับผม เพราะฉะนั้นเนื้อฟ้าคำรณกับรุ่นปืนแตกเนี่ย เนื้อเนี่ยเขาจะดูและเก่ามากเก่ากึกเลยฮะ เหมือนพระโบราณร้อยห้าร้อยห้าสิบปีร้อยปีเลย แต่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาใช้วัสดุเก่าไม่ว่าจะเป็นระฆังเก่า สังฆภัณฑ์เก่า พระพุทธรูปเก่า แม้แต่กระทั่งพวกพระพิมพ์ขี้ตุงขี้ตานะฮะที่ว่าไม่สวยไม่อะไรที่อยู่แต่กุหรือว่าอยู่ในกุมานะเอาออกมาหลอมใหม่ เพื่อให้ได้รุ่นปืนแตกและฟ้าคำรณออกมาเพราะฉะนั้นเนื้อโลหะ พระที่สร้างทั้งสองปีนี้ ก็มักที่จะดูเก่า นะครับผมวันนี้ผมเอามาให้ดูเลยฮะพระที่ เอามาให้ดูกันเลยทั้งหมดสี่องค์นะครับผม นะครับ เอามาดูกันแรกเลยครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้ ดูจากเนื้อนะครับอันนี้รุ่นเสียนโตบาทนะครับ เอฟ ซี ฮะ นี่คือรุ่นเสียนโตบาทนะครับนี่นะฮะเอกลักษณ์ก็คือนี่นะครับผมเสียนโตบาทเนี่ยครับผม เนี่ยครับเสียนโตบาทนะครับเนี่ยครับ เส้นสังกติตรงนี้ของเขาจะบุ๋มนะฮะแล้วก็เสียนท่านน่ะจะโหนกนะฮะจะโหนกหน้าโหนกหลัง นะครับนะฮะจะโหนกออกมาเยอะหน่อยนะครับผม นี่นะฮะเนื้อเก่านี่คือเนื้อในนะครับ เอฟ ซี ฮะ นี่คือ พระรุ่นปืนแตกนะครับที่ใช้ ของเก่าโบราณในวัดนะครับเอามาสร้างเป็นพระรุ่นนี้นะครับผม ก็ ฟ้าคำรณอีกทีครับผมนี่ปีสามสี่ครับผม นะฮะเห็นไหมครับเนื้อเขานี่เก่ามากนะครับผมเพราะว่าใช้วัสดุตัวเดียวกัน ของที่หลงเหลือจากรุ่นปืนแตกนะครับผม นี่นะฮะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ถ้าดูหนักเนื้อตรงนี้นะครับนี่นะฮะตรงตามจมูกพวกอันนี้นะครับผมนี่ฮะเนื้อก็จะเหมือนกัน เพราะว่าเขาใช้โลหะ แบบเดียวกันมาหล่อพระที่หลงเหลือจากรุ่นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นำมาหล่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อันนี้ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับผมเนี่ย รุ่น ฟ้าคำรณนะครับผมอุลงนะครับผมนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ เสียนโตบาทนะครับนิยมนะครับนะฮะ อันนี้ผมก็ได้นำมาให้ดูกันสองแบบนะครับหลวงพ่อเงินสองแบบนะฮะ แล้วก็ที่ผมได้มาใหม่ที่ผมได้มาใหม่เลยก็ องค์นี้ครับนี่ฮะ พินกรรมการครับเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเงินรุ่น ปืนแตกนะครับ ดูจากลักษณะนะฮะ เสียนเนี่ยเขาจะเหมือนกัน เขาจะไม่แตกต่างกันไปมากนะฮะไม่ใช่เสียนกลมนะเสียนกลมมีอีกแบบเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะอันนี้เสียนกลมครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะเขาเรียกรุ่นกรรมการรุ่นกรรมการเนี่ยนะครับผมจะคล้ายๆกับรุ่น นี่นะครับดูเสียนนะครับเดี๋ยวให้ดูเสียนนะครับ เอฟ ซี ฮะ เห็นไหมครับเขาจะเหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ฮะเขาจะเหมือนกันเห็นไหมฮะ นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูครับ เห็นไหมครับเขาจะทุยออกมาข้างหลังนะฮะ นะครับผมเขาจะทุยออกมาข้างหลัง นะครับ เนื้อเขาจะทุยออกมานะครับ เพราะว่า เอกลักษณ์ของเขาของเขาเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะ องค์นี้ก็เรียกเป็นรุ่นกรรมการ อุลงนะครับ เอฟ ซี ฮะเห็นไหมครับเนื้อเขาก็จะเก่าเห็นไหมครับเนี่ยเนื้อเขาจะเก่าโบราณเลยนะฮะเนี่ยดูนะครับ เขาจะไม่มีตึงนะครับเนื้อเขาจะขรุขระขระนะครับผมเนี่ยเม็ดไฟเม็ดผดเม็ดลูกบอลเต็มเลยนะครับเนี่ยเขาเขาเต็มสลากเกินนะครับเนี่ยมีเม็ดลูกบอลเต็มเลยนะครับพระหล่อที่แท้จริงนะฮะก็จะมีอย่างนี้แหละครับ เอฟ ซี ฮะ นี่คือรุ่นกรรมการอุลงนะครับ เอฟ ซี ฮะนะฮะ เหมือนกับองค์นี้ไหมครับ เหมือนกับองค์นี้ครับอันนี้ก็อุลงครับ อันนี้รุ่นฟ้าคำรณครับ เอฟ ซี ฮะ อันนี้รุ่นปืนแตก อันนี้รุ่นฟ้าคำรณ นะครับอุลงเหมือนกัน เห็นไหมครับอุลงเหมือนกัน นะครับ พระสร้างคนละยุคนะครับ อันนี้ยุค สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อันนี้พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ดูดิครับเนื้อเขาว่า บางทีหล่อมาเนื้อเขาก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมนะฮะเพราะพระเป็นพระใหม่ นะครับเห็นไหมครับเนี่ย หุ่นเขาก็จะล่ำบึกรุ่นปืนแตกนะครับ เห็นไหมฮะกับฟ้าคำรณนะครับผม นะฮะ ฐานเขาจะบางมากนะฐานเขาจะบางเตี้ยเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับดูรอยเอกลักษณ์เลยครับดูดูดูก้นนี่ครับเนี่ย นี่คือเอกลักษณ์ของรุ่นปืนแตกนะครับที่ตะไบเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของรุ่นปืนแตกเลยนะครับ เอฟ ซี ฮะ นะครับเขาจะไม่มีช่อหล่อหล่อช่อเห็นเลยนะครับผมช่อเนี่ยเขาจะเจียออกไปหมดเลยนะครับเนี่ยแล้วเขาตะไบนะครับช่อแทบจะไม่มองไม่เห็นเลยฮะว่าอยู่ตรงไหน นะฮะนี่คือเอกลักษณ์ของรุ่นปืนแตก นะครับผม ฮะเนี่ยครับผมเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ ก้นของรุ่นปืนแตก เนี่ยครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ เขามีสองสีนะครับ เอฟ ซี ฮะที่เป็นสีดำนะฮะที่เป็นสีดำแบบนี้นะฮะที่เป็นสีดำนะฮะที่เป็นสีดำกับ สีออกทองผสมแบบนี้นะครับผม นะฮะ อันนี้รุ่นฟ้าคำรณนะฮะ นะครับผม นี่นะฮะผมเพิ่งได้มาใหม่ครับเนี่ยองค์นี้ครับผมเป็นรุ่นกรรมการนะครับ โดยเฉพาะ อองค์สีดำแบบนี้นะครับผมเป็นเป็นพิมพ์ที่นิยมมากเลยนะฮะนี่ค่า ค่าใช้จ่ายการเช่าหาก็จะจะไม่แรงเหมือนเหมือนเท่าสององค์นี้นะฮะ นะครับผม นะครับอย่างองค์นี้เสียนกลมนะครับ องค์นี้เสียนกลมนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเสียนกลม นะฮะ ไม่จับอีกแล้วนะฮะ นี่ฮะเสียนกลมครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เสียงเขาจะออกไปในทางแนวแนวเดียวกันนะฮะอันนี้อันอันนี้จะทุยไม่เยอะ อันนี้จะทุยไม่เยอะอันนี้จะโหนกขึ้นไปบนนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะ เอกลักษณ์ของเขาคือรุ่นปืนแตกนะครับ เอฟ ซี ฮะจำไว้เลยนะครับผม เขาจะไม่เหมือนเขาของปลอมมีเยอะนะครับ เอฟ ซี ฮะ ของปลอมมีเยอะนะครับผมบอกไว้แค่นี้เลยนะครับเกลื่อนสนามเยอะๆผมเดี๋ยวเอาของปลอมให้ดูครับผมมีของปลอมอยู่ครับผมอ่าผมผมมีของของของเก๊ให้ดูอยู่ นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ เอฟ ซี ฮะด้านหลังเขาจะเหมือนกันเห็นไหมครับ เอกลักษณ์ด้านหลังของรุ่นปืนแตกเลยนะครับผมจีวรหนึ่ง สอง สามเนี่ยเขาจะไป สี่เนี่ยเขาจะไปในทางแนวเดียวกันเขาจะไม่ติดกันนะครับดูเลยครับเห็นไหมครับในสี่เส้นเนี่ย นี่คือเอกลักษณ์ของรุ่นปืนแตกนะครับ เอฟ ซี ฮะ นะครับ ฮะฟ้าคำรณก็เหมือนกันนะครับดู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 ให้ดีนะครับระหว่างรุ่นฟ้าคำรณกับ เอ๊ะฟ้าคำรณกับรุ่นปืนแตกดูกันแตกต่างกันยังไงก็มาแตกต่างครับดูง่ายครับ เอฟ ซี ฮะดูที่ก้นเลยครับผมนี่ฮะ ปืนแตกเขาจะไม่มีโค้ดนะครับผมปืนแตกเขาจะไม่มีโค้ดครับ ส่วนรุ่นฟ้าคำรณเขาจะมีโค้ดสามสี่ข้างบนเขียนคำว่าเงินนะครับ เอฟ ซี ฮะเนี่ยเขาจะมีคำว่าเงินครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูครับ เอฟ ซี ฮะ เห็นไหมครับ ข้างบนนี่ฮะ เนี่ยเขาจะเขียนคำว่าเงินนะครับเนี่ยข้างล่างเขียนว่าสามสี่นี่คือดูง่ายฮะแยกกันตรงนี้เอง แยกกันตรงนี้เองฮะแยกกันระหว่างฟ้าคำรณเขาจะมีโค้ดส่วนรูปปืนแตกจะไม่มีโค้ดนะ เอฟ ซี นะครับ แยกกันให้ออกนะครับ เอฟ ซี ฮะแยกกันง่ายๆฮะ เพราะว่าเขาสร้างมาจากเหมือนกันเหมือนเหมือนกันมากเห็นไหมครับ เอฟ ซี ฮะเขาสร้างเหมือนกันมากเห็นไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นเส้นจีวรนะฮะเส้นจีวรเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมครับเหมือนกันนะฮะเหมือนกัน เนี่ยนะฮะเหมือนกันเอกลักษณ์เหมือนกันหมดเลยนะครับผมผมจะให้ดูครับ เนี่ยครับ เอฟ ซี ฮะเห็นไหมครับจีวรด้านหลังก็จะเหมือนกันเห็นไหมครับองค์นี้อีกองค์ครับผม องค์นี้พิมพ์นิยมนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับผมรุ่นปืนแตกนะครับ นะฮะ ดูง่ายครับ เอฟ ซี ฮะ เพียงแต่เราดูความเก่าให้ได้เท่านั้นเองนะครับผม นะฮะ เราดูความเก่าให้ง่ายให้ได้เท่านั้นเองครับผม นะฮะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบของเก๊ให้ดูนะครับผมผมมีของเก๊อยู่ครับ นี่ครับ เอฟ ซี ฮะของเก๊ครับ อันนี้ของของเก๊นะครับ เอฟ ซี ฮะนี่ไม่ใช่ของแท้นะครับ เป็นรุ่นปืนแตกของเก๊นะครับ เอฟ ซี ฮะแผ่นแท่นดูดูด้านหลังครับ ชวบเห็นไหมครับ ด้านหลังเขาจะไม่เหมือนเขาครับแล้วผิวเนี่ยเขาก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ นะฮะ นะครับ เขาเขาจะแตกต่างจาก จากองค์นี้นะครับ นี่นะฮะเสียนเขาก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ คนละเรื่องเลยครับ เอฟ ซี ฮะ นะครับเสียงคนละเรื่องเลยครับผม นะฮะ นี่แหละครับของของเลียนแบบครับ หน้าตาใกล้เคียงนะครับ เกือบใช่นะครับ เอฟ ซี ฮะเกือบใช่ครับผมเกือบใช่เลยนะฮะ นะอันนี้ของแท้เห็นไหมฮะหน้าตาคนละเรื่องเลยครับผมเกือบใช่ครับ นะฮะ เห็นไหมครับเกือบใช่นะครับ นี่นะฮะด้านข้างเขาก็ นี่นะฮะ เขาทำเหมือนนะครับเนี่ยเขาทำเขาทำใกล้เคียงนะครับ องค์ องค์ขวามือคือพระ พระไม่แท้นะครับ เอฟ ซี ฮะ องค์ขวามือคือพระไม่แท้นะครับ นะครับส่วนองค์ซ้ายเนี่ยคือพระแท้นะครับ ผมให้ดูครับ นี่นะฮะ เหมือนกันไหมครับใกล้เคียงกันนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้พระพระไม่แท้นะครับ เอฟ ซี ฮะ อันนี้พระไม่แท้นะครับอันนี้พระแท้นะครับ นี่นะฮะก้ามปูเหมือนกันไหมฮะก้ามปูเหมือนกัน คือใกล้เคียงเลยนะครับผมใกล้เคียงเพียงแต่รูปปืนแตกนะครับจะมีจีวรอยู่ขีดเดียว นะฮะอันนี้มีสอง นะฮะอันนี้มีสองเนี่ยนะครับ นี่นะฮะก็จะมีพายงงพายเงินเลยมันมันไม่ใช่ครับถ้าเกิดว่ามันมันมันต้องออกมาในโทนแบบนี้นะฮะมันต้องออกโทนแบบนี้นะครับสีพระนะครับผม นะฮะ ให้ดูด้านข้างฮะด้านข้างก็ไม่ใช่นะครับผม นะฮะ เขาทำใกล้เคียงนะครับแต่ว่าทำเสียงไม่เหมือนเท่านั้นเอง ทำเสียงไม่เหมือนเท่านั้นเองนะเนี่ยนะครับผมก็ทำพิมพ์นี้แหละครับก็ทำพิมพ์นี้แหละครับเห็นไหมฮะ นี่นะฮะ เขาจะทำอ้วนล่ำเหมือนกันเลยนะครับ เอฟ ซี ฮะใกล้เคียงกันมากนะครับผม นี่ดูนะฮะแตกต่างใน เอฟ ซี ฮะพระแท้กับพระไม่แท้นะครับ เอฟ ซี ฮะอันนี้เขาจะดู smooth ตานะครับเนี่ยเขาจะดู smooth ตานะฮะเวลาดูนะฮะส่วนอันเนี้ยมันจะดูแล้วด้านๆนะฮะ เอฟ ซี เห็นไหมครับดูแล้วมันจะด้านๆยังไงก็ไม่รู้เนี่ยฮะเนี่ยนะครับ ดูแล้วมันจะด้านๆนะครับ ดูสีที่เขาทำมานะครับมันจะด้านๆนะครับ เอฟ ซี อันนี้สีจากธรรมชาติครับที่ออกมาจากเตาเลยนะครับเนี่ย เอฟ ซี ฮะ เตาหล่อหลอมเลยนะครับเนี่ยเนี่ยพวกสีพวกอะไรเขาเกิดตามธรรมชาติจากเตาหล่อหลอมนะแต่อันนี้เขามาทำสีนะครับเนี่ย เอฟ ซี อ่ะเนี่ยเขามาทำสีนะครับนี่นะฮะ อันนี้เนื้อพระนะครับใน เอฟ ซี ไม่ใช่คราบตะกันอะไรนะฮะนี่คือเนื้อพระนะครับเนื้อพระของปลอมนะครับนี่นะครับดูฮะผมให้ดูผมให้ดูขนาบเลยอ่ะ ให้ดูขนาบเลยครับผม นี่ไงฮะเห็นไหมครับ เอฟ ซี ฮะ เห็นไหมครับผมให้ดูนะครับ เอฟ ซี ฮะนี่ฮะ ผมให้ดูนะครับ องค์นี้พระแท้นะครับเศียรกลมนะครับ องค์นี้ก็พระแท้นะเศียรโตบาทพิมพ์นิยมนะครับดูเนี่ยฮะผิวผิวทำธรรมธรรมชาติที่ออกจากเตาเนี่ยฮะเขาจะออกมาแบบ smooth ตานะฮะเราส่องดูด้วยด้วยตาเปล่าเนี่ยจะ smooth ตามากแต่ถ้าของเก๊เนี่ยเขาจะด้านๆแห้งๆเห็นไหมครับเนี่ยเขาทำสีมาใน เอฟ ซี เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับเนี่ยเขาทำมาครับ เห็นไหมครับ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนี่เก๊เยอะมากนะฮะในสนามเนี่ยเยอะมากนะครับผม นะครับ นี่นะฮะ นี่ของเก๊ครับ ให้ดูครับ ผมเอาของของเก๊กับของแท้มาให้ดูด้วยพร้อมกันเลยนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมฮะ นะฮะเนี่ยเขาก็จะดูดีมากนะฮะเขาจะดูดีมากกับองค์นี้นะครับเนี่ยนะครับผิวอะไรเนี่ยเขาจะเปิดเนี่ยเขาจะดูดีมากนะฮะแต่องค์เนี้ย เขาจะดูแบบด้านๆยังไงก็ไม่รู้ครับผม นะฮะ เพียงแต่เขาเอาหน้าแข้งอ่ะหน้าแข้งของพิมพ์เนี้ยมาใส่เห็นไหมครับเนี่ย แต่เขาเอาพิมพ์นี้ฮะรอรอพิมพ์นี้ นะครับ นี่แหละครับผมหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะฮะ นะครับ ผมมีมีของเก๊ให้ดูครับผมผมมีของเก๊ให้ดูเลยเนี่ยนะฮะผมเอามาให้ดูเลยครับ นะครับ องค์นี้ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับเป็นรุ่นกรรมการนะครับเนี่ยนะฮะหน้าอาจจะเนนิดหน่อยนะครับผมแต่เขามีหลายพิมพ์นะ เอฟ ซี ฮะเขาเขาเขามีหลายหน้านะครับผมนะฮะเนี่ยเขามีหลายหน้านะครับ นี่นะฮะเนี่ยครับรุ่นปืนแตกรู้ฐานนะบางเฉียบเลยไหมครับเนี่ยดูรอยตะไบนะครับ รอยตะไบเขานี่เก่ามากเลยครับ เอฟ ซี ฮะ เนี่ยฮะ รอยตะไบเขานี่เก่ามากเลยไหมเนี่ยนี่ฮะฮะเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยครับบางเฉียบแล้วดูก้นนี่ฮะ ก้นนี่โอ้โหแน่นอนเลยครับเนี่ยก้นเนี่ยนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับผมนะฮะอุล่างอุบนนะครับเนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับ เขาทำเหมือนกับรุ่นฟ้าคำรณแหละครับผมฮะเขาทำมาเหมือนกัน แต่เราแยกแยะตรงก้นเท่านั้นเองฟ้าคำรณเขาจะมีโค้ดตอกพศตอก นี่นะฮะเขาจะมีพศตอกโค้ดตอก ครับผม นะฮะ ผมเอาความแตกต่างความ ความเก่าและก็พศ ห่างกันแค่ห้าปีนะฮะเอ้ย หกปีนะครับผมเอามาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันแล้วก็มีเอา อ่า พระเก๊มาให้ดูอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะฮะ องค์นี้นะครับเลียนแบบองค์นี้นะครับผม แต่พิมพ์เอาพิมพ์ขององค์นี้มาใช้นะครับ นะครับผิวเขาจะแห้งๆด้านๆนะครับเนี่ย เอฟ ซี ฮะเขาจะได้แห้งๆด้านๆนะครับ อันนี้เขาจะดู smooth ตาเห็นไหมครับเนี่ยพระแท้นะเขาจะดูดีฮะเขาจะดูปั๊บดูเป็นพระแท้อะไรเนี่ยฮะเห็นไหมครับเนี่ย นะครับผมนะฮะ นะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับสี่องค์นี้ทักกันมานะครับผมอยากได้นะฮะอยากได้ทักกันมานะครับนะฮะ นะครับผมหลักพันต้นครับผมนะฮะหลักพันต้นนะฮะ นะครับผมผมเคยลงคลิปเก่าๆไว้นะครับหลักพันต้นนะครับ เอฟ ซี ฮะ นะครับผม อ่าสำหรับพุทธคุณพระเครื่องทั่วไทยวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมผมก็เลยเอาพระปีเดียวมาให้ดูกัน เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดรุ่นปืนแตกกับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับผม อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ให้แยกแยกกันที่ก้นนะครับผมนี่นะฮะ อุอุเหมือนกันนะครับผมอุลงเหมือนกันนะครับ อุลงเหมือนกันนะฮะแต่แยกกันที่ก้นนะครับ ก้นจะมีโค้ดนะครับ เอฟ ซี ฮะ นะฮะก้นก็จะมีโค้ดนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะฟ้ากำลังก็จะมีโค้ดครับ แต่ดูด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันนะฮะมีอุเหมือนกัน พิมพ์นี้ก็มีนะครับ ปืนแตกพิมพ์นี้ก็หน้านี้ก็มีนะครับผมแต่ให้ดูที่ก้นครับผมนะครับผมแยกกันตรงนี้เองนะฮะให้แยกกันตรงนี้เอง นะครับผมสำหรับพุทธคุณพระเครื่องทั่วไทยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาดูนะครับผมก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับผมที่กดติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้พุทธคุณพระเครื่องทั่วไทยก็ น่าจะถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับผม อย่าลืมนะครับองค์ไหนชอบองค์ไหน ทักมานะครับด้วยเบอร์ไลน์ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หกครับผมชอบองค์ไหน แคปหน้าจอมาเลยครับผมว่าองค์ไหนนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ